โอเค ก็ นี่เป็นคลิป เรื่อยเปื่อยคลิปที่3ของผมละ <laughs> อันนี้ก็เป็นเวลากลางคืนนะไอคลิป2ก็อัดวันนี้ไอคลิป3ก็อัดวันนี้กัน ไอ้พูดรวบคำทำไมเอาใหม่ คือคลิป2อ่ะก็อัดวันนี้นะแล้วก็คลิป3ผมก็อัดวันนี้เหมือนกัน <laughs> ซึ่ง <laughs> ถามว่าเหนื่อยไหมก็ไม่เหนื่อยก็ไม่มีอะไรทำ <laughs> เสร็จโอเค ไอคลิป3วันเนี้ยจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ผมไปเรียนขับรถมานะ นั่นแหละ มันเป็นหลักสูตรผมเรียน5วันติดเลยนะไม่มีวันหยุดเลย แต่ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มเพราะว่าเราแม่งไม่มีพื้นฐานเลยเว้ย <laughs> แว่นสายมากเลยอะแต่ชอบอะสนุก <laughs> แบบ ที่ผมเรียนนะ เขาฝึกแม่งทุกอย่าง ตั้งแต่ผมเรียนรถเกียร์ออโต้นะผม ฝึกเข้าเกียร์นู่นนั่นนี่ถอยเช็ครถเนี่ยดูยังไงนะ ก็ ถ้าได้ต่อเนี่ย เช็ครถดูยังไง ถอยยังไงให้เข้าซองเนี่ยเลี้ยวเนี่ยยังไงให้ถูกอย่าเลี้ยวกินเลนเขานู่นนั่นนี่ นะ สอนหลายอย่างอ่ะเอาจริงแต่มันค่อนข้างจำเป็นสำหรับ คนที่จะมีรถใช้นะเพราะว่า ผมคนหนึ่งอ่ะว่าจะออกรถใหม่ ไอ้รถที่บ้านมันมีคนหนึ่งไงมันชื่ออะไรวะ Honda City Type Z อ่ะคุณ ไอ้ดอกปีเนี้ยแม่ง เข้าปีที่21ละ ผมแม่งก็แบบเฮ้ย <laughs> แต่มันยังขับได้อยู่เลยนะโคตรเก่งเกียร์แมนนวลเกียร์แมนนวลแต่พ่อผมแม่งยังขับอยู่เลย แต่ตอนนี้ก็คือพี่แกแอร์ไม่เย็นแล้ว พี่แกแม่งมีมาก่อนที่ผมแม่งจะเกิดออกมาอย่างเหี้ย <laughs> คิดดูดิ ทุกวันนี้ยังอยู่นะยังนางยังขับได้อยู่แต่ว่าอีคันนั้นมันร้ายแล้วว่าจะไป turn ใหม่อยู่เหมือนกัน แต่ turn ไปแม่งก็ได้ราคาไม่เท่าไหร่หรอกน่าจะได้ราคาน้อย คิดแล้ว แล้วก็เอาจริงไหมควรเลือกอะไรดีระหว่างที่แบบ <laughs> แต่ค่อยพูดดีกว่ามันจะมีอะไรนะพวกอีโคคาร์ใช่ปะแล้วก็จะมี ไอ้พวกรถมินิ MPV อ่ะทุกคนรู้จักปะพวกมินิ MPV 7ที่นั่งอ่ะพวก Mitsubishi Xpander เนี่ยแล้วก็ อี Suzuki XL7 แล้วก็อะไร Hyundai Stargazer เนี่ยพวกเนี้ย ราคามันประมาณเท่าไหร่นะ 700,000 700,000 800,000 เองทุกคน แล้วมันได้7ที่นั่งซึ่ง ครอบครัวผมมันเป็นครอบครัวที่แบบ มี4คนเนาะ แล้วก็เวลาไปบ้านญาติเนี่ย ก็จะมีคุณตาคุณยายพี่ชายพี่สาวมีหลานด้วย มีคุณน้าอีก2คนเนี่ย แต่ฝั่งนู้นเขาก็มีรถนะแต่ว่า ก็มีรถอยู่คนเดียวก็คือเป็นเก๋งอีโคคาร์โตโยต้ายาริสเอทีฟรุ่นก่อนอ่ะ นั่นแหละ ซึ่งก็เลยคิดอยู่ว่ากูซื้อ Eco Car หรือว่าแม่ง ผมแม่งไปซื้อไอ้พวก Mini MPV ดีนะ Mini MPV น่าจะดีกว่านั่งสบายกว่านะ แต่ว่า นั่นแหละ <laughs> แต่จริงแม่งอยากขับอะไรอยากขับ BM จ้า <laughs> ใครๆก็ใฝ่ฝันเนาะอยากมีรถยุโรปขับสักคันในชีวิตนึง <laughs> ชีวิตหนึ่งได้ขับรถยุโรปก็คุ้มแหละรถแพงๆสักคัน <laughs> บ้าบอมากเลย นั่นแหละ อ่ะ กลับมาต่อกับการ เรียนขับรถเนาะ ผมเรียน 5 วันติดไม่มีวันหยุด หลักสูตร 15 ชั่วโมงเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้ใบขับขี่แม่งมาแล้ว นั่นแหละทุกคน แล้วคือ ตอนเรียนนะผม ตั้งใจมากเลย เพราะว่าผมแม่งอยากขับรถเป็น <laughs> ในสนามแม่งไม่น่ากลัวหรอกทุกคนที่น่ากลัวจริงผมว่าคือการแม่งแบบได้ลงถนนใหญ่เว้ย คือทุกคนเข้าใจป่ะว่าไม่ใช่ทุกคนที่แม่งแบบว่าจะใจดีกับเราอะ <laughs> คือถ้าแม่งจะใจดีจริงก็ คุณแม่งต้องเอาอะไรนะ สติกเกอร์มือใหม่หัดขับมาติดข้างหลังรถอะเนี่ยแต่ทุกคนจะใจดีกับคุณเองไม่ใช่นะไม่มีใครอยากเข้าใกล้ <laughs> แบบว่าอุ๊ยมือใหม่อุ๊ยมือใหม่อุ๊ยเขาเปลี่ยนเลนเขาอาจจะแบบเขาอาจจะเลี้ยวไม่เก่งมากเลยอย่างงี้ก็ให้อภัยไปสัก 90% เนี้ยจากที่แบบว่าเอ้ยเราขับเหี้ยแต่ว่าเห็นป้ายมือใหม่ก็อ๋อมือใหม่ไม่เป็นไรก็หัดกันได้ก็มีมือใหม่แม่ <laughs> เอาซะอยากติดป้ายมือใหม่ไปตลอดชีวิตเลย <laughs> แต่กูเพิ่งเรียนได้มาได้เดือนกว่าเองนะไอ้เหี้ย <laughs> นั่นแหละ แล้วก็กับการที่ เรียนขับรถอะตอนผมลงถนนใหญ่นะไอตอนที่ผมเรียนผมไม่อยากลงอะไรเลยกันมันน่าเบื่อไอ้เหี้ยวันๆก็อยู่แค่ในสนามขับรถอะ แม่งแบบพอตอนลงถนนใหญ่เนี่ยใช่ไหมผมลงถนนใหญ่ครั้งแรกเลย แล้วแบบเนี่ยผมขับอีตัวนิสสันอัลมิร่าเนี่ยอันนี้เป็นรุ่นเก่านะ ผมได้ขับตัวรุ่นเก่าเกียวโต้รถร้ายๆ ไปเส้นนี่ไปเส้นหนองจอกไอ้ที่มันไปอะไรฮาราจูกุไทยแลนด์นะนั่นแหละถนนใหญ่ๆแล้วก็รถวิ่งกันค่อนข้างเร็วนะอีนิสสันอัลมิร่าเนี่ยคือทางสถาบันขับรถไอ้เหี้ยแม่ง กูพูดเลยนะ เขาบอกว่าอ๋อรถน่ะเก่าแล้ว แล้วก็ แม่งไม่ค่อยได้ เช็คสภาพแม่งไม่ได้เช็คสภาพรถตามที่แม่งแบบต้องเช็คหรอกไอ้เหี้ยปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นกูแบบเอ้าไอ้เหี้ยเอารถไล่กูขับ สัตว์ เหี้ยอีบังเคยขับอยู่อีกคันนึงแม่ง อะไรนะ ติดติดดับดับไอ้สัตว์ขึ้นเนินแม่งก็ดับลงก็ดับเบรกแม่งก็ดับโอ้ยเหี้ยไม่ต้องขับกันแล้ว แต่ตอนที่ได้ลงถนนจริงในรถนั้นไอ้รถนั้นก็ใช้ได้อยู่ก็ไม่ได้มีอาการร้ายอะไรมากแต่แบบ ไอ้เหี้ยคุณเข้าใจไหม รถมันก็ไม่ได้ดีเลยหรอกรถแม่งเก่าแล้วไอ้สัตว์แล้วแม่งไม่ได้ดูแลมึงคิดสภาพดูดิไอ้เหี้ย บางคันแม่งแบบมีแก้วน้ำของครูฝึกทิ้งครูฝึกแม่งทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่แม่งก็ไม่รู้ไอสัตว์ฝุ่นขึ้นด้วยซ้ำไอสัตว์หมา <laughs> อ่ะใช่แม่งเข้าเรื่องอันดับถนนใหญ่ต่อเนี่ยขับนิสสันอเมร่ารุ่นเก่าสภาพรถก็ค่อนข้างไม่ได้ดีนักก็ออกถนนใหญ่ไป ก็ เส้นไทยราชเนาะ แม่งแบบ <laughs> คุณพัทไทยราชถนนมันมี2เลนได้อ่ะคุณผู้ชม สองเลนอ่ะแม่ง คุณเข้าใจปะแล้วแบบ <laughs> ผมแม่งแบบไอ้เหี้ยคือออกมาแม่งแบบ คือคุณเข้าใจปะว่าคนขับรถไปเปรตมันก็มีเยอะเนาะเหี้ยเปลี่ยนเลนแม่งไม่เปิดไฟเลี้ยวมาไอ้สัตว์รู้ทั้งรู้ว่าแม่งเขียนว่ารถฝึกหัดขับอยู่ข้างหน้ามึงปาดหน้ากูสัตว์หมาเหี้ยเกรงใจกูหน่อย <laughs> กูก็ไม่ได้กูก็แบบว่าเป็นวัยเยาว์หัดขับเนาะเพิ่งถูกกฎหมายเองมาหัดขับรถเนี่ย เกรงใจกูบ้างสิ หรือไม่ก็แบบ โอ้ยแบบโชว์พาวไอ้พวกอะไรนะอี 1.9 อะไรของแม่งอ่ะ1ดี 1.9 เสียงแบบ มัน เสียงแม่งดังนะทุกคนแต่ว่าแบบไอ้เหี้ยรถแม่งเร่งไม่ออกหรอกไอ้สัส <laughs> หลายลายแล้วเหี้ยควันดำมาเลย ส้นตีนชิบหายแล้วแม่งปาดหน้ากูโอ้โหเหี้ยกูไม่ตายก็บุญกะลาหัวแล้ว แม่งเอ้ยกูแบบจนแบบว่าโอ้ยเหี้ยกูเปิดไฟเลี้ยวไปทำไม <laughs> โอ้ คือทุกคนเวลาเปลี่ยนเลนหรือจะเลี้ยวหรือนู่นเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวไปเถอะไม่มีใครด่าคุณหรอก นโยบายเนี่ย ก้าวไกลมีไหมนโยบายแบบว่าเปิดไฟแฮชแท็กรณรงค์เปิดไฟเลี้ยวอะ <laughs> แต่เอาจริงก็ควรมีสามัญสำนึกเนาะ เหี้ยขับเป๋ๆชิบหายนั่นแหละถนนใหญ่แล้วก็ขับแม่งไปยัน หนองจอกอะ แล้วก็หนองจอกเนี่ยรถมันวิ่งค่อนข้างเร็วเนาะ คุณเข้าใจปะในระดับของ Eco Car เหี้ยแล้วก็นิสสันอเมร่าตัวที่ผมแม่งขับอะแม่งเครื่อง 1,200 <laughs> กับการที่แบบว่าการที่คุณจะแบบเร่งมันได้ไอ้เหี้ย <laughs> คุณต้องเข้าใจนิสัยรถของมันนิดนึง คือ ไม่รู้ผมเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกการรอรอบปะ คือคุณเหยียบแบบบี้ลงไปมันไม่ได้นะรถมันจะวู้ เสียงแม่งดังอ่ะไอ้เหี้ยแต่ว่า รถมันไม่ใช่ว่าจะเร่งไปนะ <laughs> แม่งแบบต้องปล่อยแม่งต้องแบบว่าผ่อนตีนตรงคันเร่งนิดนึงก่อนอ่ะไอ้เหี้ยแล้วก็ค่อยกดใหม่ มันถึงจะไป <laughs> ผมแม่งแบบอะไรวะทำไมกูขับโคล่าทิสกับพ่อแม่งไม่เป็นนะไอ้โคล่าทิสมันเครื่อง 1.8 นะไอ้นั้นก็แรงหน่อย แต่รถมันก็ เอาจริงไหมขอแค่แบบเร่งแซงได้ไม่มีปัญหาก็ดีแล้วแต่ว่าเอาจริงรถไทยออปชั่นอุบาท <laughs> เหี้ยผมแม่งยังงงเลย Honda Accord ไทยแม่งเอากักออปชั่นผมแบบเหี้ยรถราคาเป็นล้าน <laughs> สัตว์กักออปชั่นบ้าเปล่า <laughs> นั่นแหละทุกคน อีรถที่ผมขับมันก็เร่งยากนิดนึงเนาะ <laughs> แล้วแบบไอ้เหี้ยรถหนกแต่ว่ารถหนกรถที่แม่งอยู่เส้นหนองจอกแม่งต้องแม่งขับกันเป็นร้อยไอ้สัตว์ผมแม่งแบบอยู่ประมาณ <laughs> 80-90ไอ้เหี้ยพอจะไปร้อยเนี่ยก็คือแบบเหนื่อยไอ้เหี้ยกว่าจะไปถึง <laughs> กว่าจะเร่งถึงนะแล้วแบบ ไอ้นี่ คุณนะ พอตอนขากลับมาใช่ปะผมแม่งวิ่งเส้นนี่นิมิตใหม่ ไอ้เหี้ยทุกคน นิมิตใหม่อ่ะแม่งคือแบบเป็นเส้นที่แบบรถบรรทุกแม่งวิ่งกันใช่ปะวิ่งกันเต็มเลยอ่ะ เหี้ยแล้วแบบ เขาก็ไม่ได้ขับแบบ เขาไม่ได้ขับแบบว่าเออเกรงใจ ใจอะไรขนาดนั้นนะเขาก็เร่งกันเต็มที่นั่นแหละเพราะว่ารถมันก็ขับเร็วกันไง มันถนนมันโล่งเนาะแต่รถมันก็เยอะแต่รถมันวิ่งไปได้วิ่งฉิวอะทุกคน <laughs> รถบรรทุกขับแรงชิบหายเลยแล้วแบบ <laughs> คุณไม่เข้าใจปะไอ้เหี้ย การที่แบบ <laughs> รถบรรทุกแม่งจี้หลังมาไอ้สัสแล้วแบบมาประกบแล้วแม่งแบบอยู่ข้างแล้วอยู่ข้างๆแม่งอีกคันหนึ่งอะไอ้เหี้ย <laughs> แบบโดนล้อมอะไอ้สัสแม่งโคตรกดดันเลย <laughs> แต่รอดมาได้ถือว่าบุญสูงอยู่นะแล้วแบบบางทีแบบรถบรรทุกแม่งขับช้าใช่ป่ะไอ้สัสผมแม่งอยากเร่งแซง สัตว์แม่งคุณเข้าใจป่ะเลนซ้ายก็มีเหมือนไม่มีเพราะเลนซ้ายเขามันเป็นรถจอดเนาะก็วิ่งได้สองเลนคือเลนขวากับเลนกลางไอ้สัตว์ คือจะเร่งแซงรถบรรทุกอะรถบรรทุกแม่งวิ่งเลนกลางใช่ป่ะไอ้สัตว์ แม่ง คือ เราก็อยู่เลนกลางด้วยพอทีนี้เราจะเข้าขวาใช่ป่ะพอจะเร่งแซงไอ้เหี้ยคุณเข้าใจป่ะฮีโก้คาร์เครื่อง1,200ไอ้เหี้ย <laughs> เร่งโคตรเหนื่อยเลยกว่าจะแซงได้ไอ้สัส นะ แต่ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แม่งคุ้มค่านะว่าเอออีดอกเราได้ขับรถจริงแล้วนะ <laughs> เก่งนะเรา <laughs> นั่นแหละทุกคน เนี่ยแบบผมแม่งไม่เข้าใจจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยกับการที่แม่งแบบ มึงอยู่ๆแม่งจะออกแบบไม่กลัวตายไอ้เหี้ยเออใช้คำถูกไหมไม่รู้นะเอาออกแบบไม่กลัวตายอ่ะไอ้ตรงยูเทิร์นใช่ป่ะผมแม่งขับมาไอ้เหี้ยผมแม่งแบบ ขับมาอย่างเร็วเลย แบบ แม่งแบบอยากจะออกอ่ะไอ้สัส บางคันแม่งออกมาแล้วผมแม่งแบบต้องแบบ หลบเขาอะแม่งบางทีแบบมึงออกมาทำไมกูขับเป็นร้อยตีไฟให้ก็เลว มึงอย่าออกมา แม่งดีไม่จนตายห่าซะก่อนไอ้สัส จนตายกูก็ผิดอีกแม่ไอ้ดอกออกมาไม่ดูไอ้ตรงซอยเหมือนกันออกไม่กลัวตายอะไรของมึงกลัวกูบ้างก็ได้สัตว์มึงก็ใจรถมันอีโคคาร์แต่ว่าแบบขับมาเป็นร้อยมึงกลัวมั้งตะ แม่ แล้วนี่อีกมอเตอร์ไซค์เนี่ย <laughs> คุณเข้าใจป่ะมอเตอร์ไซค์ประเทศไทย ของประเทศไทยเนี่ยเขาจะชอบนี่กันเขาชอบเลยนะเขาชอบมุดเออ แต่เมืองนอกเขาจะต่อเป็นเลนนะ มอเตอร์ไซค์ประเทศไทยอะมุด ทีเนี้ยแม่งบางทีไอ้เหี้ยมุดมาแบบไม่กลัวตายช่องมันแคบนิดเดียว <laughs> นะ แล้วแบบพอบางทีอ่ะแม่ง ลอดมาแล้วแม่งก็แบบ ปาดหน้าเราอ่ะไอ้สัตว์ เหี้ย <laughs> กูบางทีผมแม่งก็ตกใจอ่ะ ว่าอะไรนะมัวแต่โฟกัสเพราะว่าปกติผมขับรถแม่งส่วนใหญ่มองหน้า ส่วนใหญ่มองหน้าจะมองกระจกหลังก็ อะไรนะ เขาจะมองกระจกหลังคือมึงจะแซง มึงจะมองกระจกหลังต่อเมื่อมึงจะแซงหรือเปลี่ยนเลนจะได้เปลี่ยนอย่างปลอดภัยนะตีไฟเลี้ยวให้แล้วก็ต้องตีไฟเลี้ยวตลอด ต้องตีตลอดนะทุกคนไอ้สัตว์ฝากถึงนะคนที่แม่งไม่ตีไฟเลี้ยวอะไอ้เหี้ยตีไปเหอะไอ้เหี้ยไม่ตายหรอก แล้วตีอ่ะอีดอกไม่ใช่แบบ แล้วก็ตีก็ ให้ก่อนที่แบบเป็นเมตรหน่อยนะไอ้เหี้ยไม่ใช่แบบไอ้ดอกถึงแม่งทางแล้วค่อยตีไฟเลี้ยวยึดแม่ ไอ้นี่อีกอะไรนะทุกคน ทุกคนเคยเจอพวกแบบ ขับกักปะ ขับกักอะ ไอ้เหี้ยตรงสี่แยกที่แม่งเขาแบบให้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดมึงมาอยู่เลนซ้ายมึงอยู่ทำไม แต่แม่งเสือกจะตรงไปนะ แต่เสือกอยู่เลนซ้ายคุณงงปะแบบอะไรของมึง แล้วแบบ นะ แต่คนไทยหัวร้อนร้อนนะห้ามบีบแตรใส่เดี๋ยวแม่งลงมายิงหัวกูตายห่าผมแม่งก็ไม่กล้าบีบแตรหรอกไอ้สัตว์ได้แต่หัวร้อนด่าแม่งอยู่ในรถ <laughs> ไม่กล้าบีบแตรกลัวโดนยิงตาย <laughs> แต่ไม่ใช่นครศรีก็ แม่งไม่น่าเป็นไรหรอกมั้งแต่บีบไปผมก็กลัวตายอยู่ดี <laughs> นะเพราะนั่นแหละใช้รถใช้ถนนก็ ใช้อย่างมีมารยาทหน่อย นะ คนเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยแม่งใช้ถนนอยู่ด้วยกันอ่ะผมขอร้องเลยขับให้มีมารยาท ไอ้สัตว์ รถก็รถเหมือนกันไอ้เหี้ย ขับให้มีมารยาทหน่อย เหี้ย BM คันเป็นล้านเบนซ์คันเป็นล้านเนี่ยปอร์เช่คันเป็นล้านเนี่ยอีดอกสันดานเขาก็แพงเหมือนรถเลย อีดอก คือแม้ว่าเอาใหม่ แป๊บนึง โอเค <coughs> คือ ไม่ว่าคุณจะขับรถอะไรมาคือแบบว่า รถคุณจะแพงจะถูกเหี้ยอะไรมาแต่แบบคุณทำสันดานให้คุณแพงได้ด้วยการที่แบบมีมารยาทไอ้เหี้ย ขับแบบตีไฟเลี้ยวบ้างอีดอกไม่ต้องตีไฟเลี้ยวบ้างตีไฟเลี้ยวตลอดเลยทุกครั้งที่แบบว่า จะเปลี่ยนเลนจะเลี้ยวเนี่ยไอ้สัตว์ มึงตีไฟเลี้ยวกูขอร้อง <laughs> นะไม่ใช่มาปาดหน้ากูแล้วมาบีบแตรใส่กูไอ้เหี้ยไม่ใช่กูวิ่งมาของกูดีๆไหมอะไม่ได้แบบเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นะ ไม่เอาเลยไม่น่ารัก ไม่ดีไม่ดี <laughs> นั่นแหละทุกคน แล้ว ตอนที่ผมแม่ง เล่าถึงตรงนี้เลยแล้วกัน คือพอหลังจากที่ผมแม่งได้ใบขับขี่มาใช่ปะพ่อผมแม่งก็ให้แบบลองขับรถและรถส่วนตัวและขับไอโคโรล่าที่2012อะไรนั่นแหละอีดอกทอง ตอนนี้กูก็งงนะว่า <laughs> ว่าคือรถแบบเกือบ900,000 1,800รุ่น E ไอ้เหี้ยแต่แบบออปชั่นโคตรกากไอ้เหี้ยแอร์หลังแม่งก็ไม่มี USB หลังก็ไม่มีไอ้เหี้ย <laughs> อะไรอีกวะ อีอะไรอะจอแม่งก็ไม่มีไอ้เหี้ย คุณงงปะ เอาจริงคือ2012อะ รถบางคันมันมีจอแล้วนะมีจอมีกล้องให้อ่ะไอ้เหี้ย <laughs> แต่แบบ <laughs> อีนี่ไม่มีโคตรงงเลย มีแต่แอร์ที่แบบปรับดิจิตอลซึ่งแบบไอ้เหี้ย <laughs> ออปชั่นแค่นี้ <laughs> ส้นตีนมากเลยไอ้เหี้ยเบาะแม่งก็พับออกมาไม่ได้ส้นตีนชิบหาย <laughs> แต่แอร์แบ็กแม่งก็ไม่มีนะทุกคน นั่นแหละ ระบบความปลอดภัยคือห่วยแตก <laughs> แต่รถมันนั่งสบายแค่นั้นเลย นะแต่แล้วพอตอนขับถามว่าขับดีไหมขับดีเพราะว่ารถมันอัตราเร่งมันก็ดีอยู่เหมือนกันแค่ผมดูเหมือนคนบ้ารถมากเลยแต่ว่าคนจะใช้รถมันก็ต้องดูเรื่องรถเนาะ <laughs> แล้วก็จะออกรถใหม่อยู่ด้วยก็นั่นแหละ <laughs> นะ พอตอนขับอะไอ้เหี้ยผมขับอยู่ในเขตของในเขตใช่ปะเขตของสามวาเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไม่รู้หรอกไอ้สัตว์ว่ากูอยู่ไหนกูไม่บอกหมู่บ้านตัวเอง <laughs> หมู่บ้านซอยกูไม่บอกไอ้สัตว์ซอยไม่บอกไม่บอกสวย <laughs> ก็นั่นแหละ ขับออกมาไอ้เขตคลองสามวาเนี่ยเป็นเขตที่พูดตรงๆแม่งเจริญเร็วมาก คือถ้าออกมาเวลาที่แบบเร่งด่วน เวลาเร่งด่วนนะทุกคนเขตคลองสามวาไม่วุ่นวายมากรถเยอะ เพราะว่ามันไปได้หลายทางไงทุกคนไปกีบหมูก็ได้เนี่ยทุกคนแม่ง รถมันเลยเยอะมาก เยอะแบบเยอะเหี้ยๆเลยอ่ะ นั่นแหละทุกคน ทีเนี้ยพอผมขับไปใช่ปะ <laughs> คุณเข้าใจปะ <laughs> คือเกิดมาผมแม่งไม่เคยเมารถเมาเรือเลยเว้ยเพราะว่าพ่อแม่งแบบ ขับแบบคุณเข้าใจปะ <laughs> พ่อแม่งขับเหวี่ยง <laughs> แล้วแกแม่งมีนิสัยอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคนแม่ง ชอบแบบไอ้เหี้ยหลบรถใหญ่หลบทำไม <laughs> คือไอ้เหี้ยปิกอัพตามหลังอ่ะไอ้สัตว์ แล้วแบบพ่อแม่งแบบโยกเลนหลบอ่ะ แต่หลบทำไมวะขับดีๆของเรา <laughs> เขาก็ไม่ได้จะแซงไอ้เหี้ยเขาก็ขับมาความเร็วปกติเหี้ยแบบขับอยู่แบบตามหลังมาเรื่อยๆเลยนะไม่ได้แบบมีท่าทีว่าแม่งอยากจะแซงเลยไอ้เหี้ยแต่แบบพ่อผมแม่งหลบเลนให้แต่ถามว่าได้ไหมก็ ก็งั้นๆไอ้เหี้ยอันนี้ยังพอว่าอันนี้แม่งยังพอว่าแต่ที่เหี้ยกว่า พ่อผมแม่งโดนรถเปลี่ยนเลนเข้ามาปาดหน้าใช่ไหมไอ้เหี้ย แล้วพ่อผมแม่งก็จะเปลี่ยนเลนหนี ซึ่งผมงงว่า พ่อทำไปทำเหี้ยอะไรวะ สัตว์คือรถจากขวาปาดเข้าซ้ายพ่อแม่งจะไปปาดเข้าขวาเขาโดยที่แบบว่าโดยที่แบบไม่ลังเลเลยว่ารถคันหลังแม่งจะมาไวขนาดไหนเว้ยผมแม่งแบบไรวะ เหี้ยแต่แม่งแต่แปลกว่าแม่ง ไม่เคยชนเลยสักครั้งไงไอ้เหี้ยมีแต่เขาอะแม่งมาชน <laughs> หรือเพราะเขากลัววะ ไอ้เหี้ยสัญญากับตัวเองนะผมแม่งไม่เป็นแบบพ่อหรอกซึ่งพอผมแม่งไม่ทำแบบนี้ใช่ปะไอ้เหี้ยไอ้แบบที่กล่าวมาตอนหน้าไอ้เหี้ยถ้าผมไม่ทำแบบนี้พ่อแม่งจะบอกว่าทำไมไม่ทำล่ะ <laughs> ทำไมไม่ทำเดี๋ยวเขาก็ชนได้ แบบเขาไม่ได้โง่ขนาดนั้นไหมอะ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้พวกมาชนแม่งเองไอ้เหี้ยพวกนั้นแม่งโง่ไอ้สัส มันน่ะผิด นะ ไอ้เหี้ยรถเราก็ไม่ได้ถูกๆซะหน่อยดอกเราซื้อมือหนึ่งเหี้ยกล้ามาชนก็แม่งโง่ไอ้สัสถึงแม้แม่งอายุก็จะ12 ปีแล้วก็ตาม แม่ นะ ไม่ดีไม่ดี อย่าทำสันดานแบบนี้ไม่ว่าใครก็ตาม นะขับปกติของเรา <laughs> โอ๊ย อย่าทำแบบนี้ <laughs> ผมแม่งก็เหนื่อยใจเหี้ยจริงๆพ่อแม่งอยากให้ผมแบบอะไรนะฝึกขับรถนะแต่ว่าผมแบบ <laughs> เหี้ยเจอใส่พ่อผมเหนื่อย <laughs> คือผมแม่ง on my own ได้อะแค่ผมขับเองได้เหี้ย นะ แบบพ่อผมแม่งเออ พ่อผมแม่งพารานอย <laughs> แค่นั้นแหละสัสแต่แกเป็นคนดีนะแกเป็นคนใจดีแกเป็นคนใจดีแต่ขับรถแกจะแปลกๆหน่อย <laughs> แม่ผมแม่งก็แบบทะเลาะแม่งทุกวันลบแม่งทุกวันเนี่ย ลบแม่งทุกวันมันเปลี่ยนเลนทำไมวะ แล้วแบบจะไปสวนเลนก็ทำไม เนี่ยลบกันอยู่ได้อ่ะทุกคน <laughs> นะ แต่แบบว่าก็สมควรลบนั่นแหละขับรถแบบนั้นดีนะเพื่อนแม่งไม่แบบลงมาหัวร้อนทุบรถให้ไม่ดีไม่ดี นั่นแหละทุกคนใช้รถใช้ถนนน่ะ มีมารยาทอย่าทำนิสัยกวนตีน ไม่ดีไม่ดีไม่ดี <laughs> ไม่ใช้ภาษาไทยเหมือนคนที่แบบใช้ภาษาไทยไม่เป็นไว้เหี้ยทั้งที่ภาษาอังกฤษมันก็ไม่เป็น <laughs> โอ้ยส้นตีนมากเลย นั่นแหละทุกคน อย่าไป ทำสันดานไม่ดีกับเขา ครับ การขับรถเนี่ยถ้าถามผมว่าแม่งยากไหมไม่ยากแค่ต้องเอาชนะตัวเองให้ได้อย่ากลัว คือผมนะ ผมไว้ใจเพื่อนร่วมทางมากเลยนะถ้าแบบเขาไม่แบบแสดงท่าทีผิดปกติว่าแบบแม่งขับสายแล้วแม่งก็แบบขับแปลกๆเฮียผมแม่งก็จะไว้ใจเขานะว่าอ๋อเขาไม่มีพิษภัยเฮียอะไรหรอก เขาแบบอาจจะแบบ เขาแบบ เขาอาจจะเขาก็แบบเขาก็ไม่มีพิษภัยอะไรหรอกถ้าเขาไม่ขับแปลกอะไรมากนะผมก็แบบ อ๋อ อ๋อแบบว่า ก็ถ้าเขาไม่มีท่าทีเป็นปกติโอ้ยพูดมากี่รอบแล้ววะ ก็นั่นแหละก็เขาก็ขับปกติไปไม่ต้องไปพารานอยอะไรมากไม่ต้องไปแบบเปลี่ยนเลนหนีเขาไม่ต้องไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์เราขับปกติของเรา <laughs> แต่ห้ามขับแช่นะ คือห้ามขับแช่เลนขวา อย่าทำแบบนี้ไม่ดี ขับแช่เลนขวาแล้วมึงแม่งขับช้ากูถามก่อนทำไปทำเหี้ยอะไรก่อน ไม่เข้าใจเลนขวาเลนรถเร็วอ่ะทุกคน มึงขับแช่ขวาแต่มึงขับช้ามึงขับไปทำไมเหี้ยมึงอยู่ซ้ายไปสิ อีดอกเจอโคตรบ่อยเลย แม่งแบบอะไรของมึง เหี้ย มึงจะมาแบบอยู่ขวาขับช้ามึงไม่ได้เหี้ยมึงอยู่ซ้ายไปไอ้สัตว์รู้ตัวขับช้าเนี่ย คือไม่ใช่คนเลือดร้อนอะไรแต่คุณเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยมึงกักเขาอะ <laughs> เพราะว่าซ้ายมันก็รถช้าขวามันก็รถช้าไอ้สัตว์ <laughs> มึงกักเขามึงทำแบบนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ย ลงใต้คุณเจอโคตรบ่อยเลยสัตว์ นะ นั่นแหละทุกคน ก็ จบแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะฝากเดเลียดอกไม้ปากดีไว้ด้วยนะครับผม <laughs> จนตอนนี้ผมแม่งก็ยังไลฟ์ไม่ได้สักทีเพราะว่าแฟนคลับแม่งยังไม่เยอะพอไอ้เหี้ยผู้ติดตามทวิตมีอยู่20กว่าคนนี่ <laughs> สัตว์คนอื่นชาวบ้านแม่งเปิดตัวมาวันเดียวแม่งซับแม่งเป็นร้อยแล้วเหี้ยผมแม่ง20กว่าคน อีลอนแม่งแกงผมอ่ะ ไปไม่รอดแล้ว ผมทำอะไรผิดวะ ขนาดแบบเปิดโมเดลตัวเองแล้วนะไอ้เหี้ย อีลอนแม่งปิดการมองเห็นโพสต์ผมอยู่เลยผมแบบเหี้ยกูทำอะไรผิดวะกูก็ไปเม้นกับคนอื่นนี่ไอ้เหี้ยกูก็ไปแบบ <coughs> รีทวิตให้คนอื่น <coughs> เฟซให้คนอื่นนี่ว่ะผมไม่ทำอะไรผิดวะเหี้ยเศร้าอ่ะ นะ นั่นแหละทุกคน ฝากติดตามด้วย เป็นกำลังใจให้ VTuber ตัวน้อยๆคนนี้เอาจริงๆป่ะ <laughs> มา จะประกาศมหาลัยแล้ว จริงๆอะผมแม่งมีแผนว่า เดมาแล้วถ้าแม่งดังอะแล้วถ้ามีเงินมากพอใช่ป่ะไอ้เหี้ย ผมก็แบบใช้เงินเนี้ยไอ้เหี้ยอยู่รอดกับตัวเองไป สัตว์แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวไปได้สักนิดหนึ่งไอ้เหี้ยสรุปเปิดมาแม่งฟลอปจัดเลย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่มีคนตามมาแล้วจะหาตังค์ยังไงชิบไก่ละมึง <laughs> นะ สวยโคตรเลยทุกคน ก็ติดตามด้วยกับ VTuber ตัวเล็กตรงนี้อย่างเดเลียดอกไม้ปากดีนะครับผมสนับสนุนค่าปุ๋ยค่าน้ำได้ที่ description นะครับผมแล้วก็ Twitter อย่าลืมตามกันด้วยนะผมอัปเดตใน Twitter นะครับผม อย่าลืมตามด้วยผมขอร้อง <laughs>